หิมะตกค่ะพี่น้อง หิมะ หิมะ รถขาวจานพาน รถข่อยคันใดล่ะบัดนี้ จมแล้วชีดออฟเพราะว่า
Oh, kut, nog een tank.
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ปกคลุมด้วยหิมะเบิ่งเอาดูนี่ ไปทำงานตอนเช้า
Het is koud. Koud.
เก้า เก้าทูก้น ขนาดนี้ก็ประมาณเจ็ดโมง บ่แม่นหกโมงหกโมงสี่สิบ นาที ให้ฝรั่งเพิ่น ออกจากเรือนก่อนข้อย เพิ่นให้ข้อยให้เลามาขูดรถ ขูดน้ำแข็งออกจากรถ เบิ่งดูพี่น้องข้อยสิบ่ได้ลางานซะบ่นี่ เพิ่นก็สิ เฮ็ดงานแค่สี่มื้อ วันศุกร์ข้อยก็สิได้โหนรถไฟไป แล้วเพิ่นก็หยุด vakantie เพิ่นหยุดอะนะเพิ่นได้หยุด เพราะว่าเพิ่นลางานไว้ ลางานล่วงหน้า ลายาวเลยฮอดปีใหม่กักฮอดเดือนมกราจั่งค่อยสิไปทำงาน ข้อยก็สิได้ไปผู้เดียว อาทิตย์นี้ก็ได้โหขี่รถนำเลาไปสี่มื้อ วันศุกร์ก็ไปโหนรถไฟ ถ้าหิมะตกแบบนี้ข้อยก็สิลางานอยู่ดอก เบิ่งสถานการณ์ก่อน แล้วก็ แล้วก็โหนรถไฟไปอีกสองอาทิตย์ ทำต่อไปอีกสองอาทิตย์ ก็สิไปหยุดวันที่ วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่ ที่ยี่สิบเอ็ดลางานไว้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองนั่นแหละยี่สิบสอง ยี่สิบสองลายี่สิบเอ็ด บ่ทันลา เขาจานพัน สวยไหมคะมอยมอย
Mooi.
หิมะ หิมะสมอย ตก เขา
Oh, dat is sneeuw.
ว่า
Hima, sneeuw.
อย่า
Oh, ja.
โอ้ยายมันอักลังสาบ
Ja, moest denken. Ik Hima tok, dat ken ik ergens van. Maar
ไอ้ฝรั่งเพิ่นเพิ่นลืมคำว่าหิมะ หิมะแปลว่า snail บัดทีนี้เราสิมักเว้าว่าหิมะตก ถ้าเว้าว่าหิมะตกเราสิเข้าใจว่าเป็นหิมะ ว่าเป็น snail หิมะ แต่ว่าหิมะอย่างเดียวบ่เข้าใจ เว้าตั้งโดนเราก็นั่งคิดนั่งคิดอยู่ เราเลยว่าหิมะตก ก็ว่าหิมะนั่นล่ะ หิมะมันตกลงมา เราจะไป tanken นะคะ
Ja, helaas. Het is zo koud.
Tanken โอ้ไก่ Mag niet telefoon toch ook wel?
Oh, jawel.
Mag wel.
Jawel.
เดี๋ยวหาว่าคอยเล่นโทรศัพท์ เติมน้ำมันปิดก่อนนะคะ